คุณกนกรัฐเชิญครับ ที่ผ่านมา เรา ด้วย วิธีการแบบไหนธรรมะถึงมาคลิกกับชีวิตของเราได้
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสถามพอดีว่าดิฉันค่อนข้างจะโชคดีตรงที่ได้เกิดใน ครอบครัวที่ใกล้ชิดกับธรรมะมาตั้งแต่เกิดนะคะ หลวงน้าก็คือได้บวชเป็นพระในสังกัดธรรมยุตนะคะ เพราะงั้นคุณตาคุณยายพ่อกับแม่ก็จะพาไปวัดอยู่เรื่อยๆ ทีนี้ไอ้ครั้งแรกที่เริ่ม สนใจธรรมะนี่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเด็กมากๆ คือพอจำความได้นี่พอเริ่มอ่านหนังสือนี่ ได้ไปอ่านหนังสือโลกทิพย์ที่คุณป้า รับไว้ให้คุณตาคุณยายนะคะ ตั้งแต่น่าจะป.3ได้มั้ง
โอเค
แล้วก็
ก็ได้จากหนังสือ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนั้น พอประมาณป.5ก็เริ่มจะอ่านรู้เรื่องได้มากขึ้น ก็มีการทดลองแหละว่าในโลกทิพย์เขาก็บอกว่ามันมียุบหนอพองหนอ มันมีพุทโธ มันมีสัมมาอรหังอะไรเต็มไปหมด ก็เลยปรากฏว่า
โอเคเกิดจากการทดลองตามหนังสือครับแล้วที่ผ่านมาครับไอ้ประสบการณ์ที่เราคลิกจริงๆรู้สึกจริงๆว่าเนี่ยมันพาเรามาสู่ความเป็นสมาธิมันพาเรามาสู่ความเป็นธรรมะเนี่ยมันมีประสบการณ์ยังไงเล่าให้ฟังบ้างได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ก็คือจะมีประสบการณ์เกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามีการปฏิบัติมาตั้งแต่ตอนเด็ก แล้วก็ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง เมื่อไม่นานมา สักไม่กี่ปีล่วงมาแล้วเนี่ยค่ะ พอดีช่วงนั้นกำลังจะทำกฐิน แล้วก็มันมีอยู่วันหนึ่งที่ จิตมันเป็นสมาธิแบบโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดหมายอะไรเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะของการที่เป็นสมาธินี่มันแปลกมากคือ มันเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งซึ่งมันไม่มีคำนิยามมันไม่มีอะไรเลย แล้วมันไม่รู้จะเรียกอะไรยังไง
ครับ
คือกว่าจะมารู้ตัวอีกที
ครับจริงๆแล้วก็คือ ครับจริงๆแล้วอันนั้นก็คือการที่จิตเนี่ยมันพ้นจากการครอบงำของกรงคือประสาทหยาบนี้นะ สำหรับคืนนี้มีคำถาม เป็นคำถามไหนครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็คือหลังจากที่มีประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยคราวนี้มันจะไม่เหมือนเดิมเลย <laughs> แล้วเราควรจะทำยังไงต่อดีคะ
โอเคนะฮะจิตที่มันหลุดออกจากกรงคือร่างกายนี้ออกไปชั่วคราวไม่ใช่จุดมุ่งหมายทางพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
จุดมุ่งหมายของการเจริญสติแบบพุทธศาสนาก็คือว่าจิตหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นเลยหลุดพ้นจากกิเลสไปแบบไม่กลับกำเริบอีกนะไม่ใช่หลุดออกจากกายเพื่อไปรู้สึก ถึงภาวะที่เป็นอวกาศเวิ้งว้างนะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแค่จิตดวงหนึ่งนี้ ผมตั้งโจทย์ให้ใหม่ตั้งประเด็นทางการปฏิบัติให้ใหม่คือทำอย่างไรเราจะเห็นว่าอะไรอะไรนะที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันสักแต่เป็นสภาพจิตชั่วคราว อย่างเช่นนะในตอนที่เรากำลังมีความรู้สึกฟุ้งซ่านมีความซัดส่ายแล้วก็ไม่ชอบใจไอ้สภาวะแบบนั้นเลยเนี่ยอันนั้นคือจิตฟุ้งซ่านคือจิตดวงหนึ่ง หรืออย่างตอนที่จิตของเราหลุดออกจากกรงขังของกายออกไปเหมือนกับอยู่ในอวกาศเวิ้งว้างนะอธิบายไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีประสบการณ์เทียบเคียงตอนอยู่ในกายใจนี้เนี่ยมาเทียบวัดได้เรารู้สึกพอใจเรารู้สึกว่านั่นน่าจะเป็นธงหนึ่งน่าจะเป็น ผลรางวัลอะไรที่ดีอย่างหนึ่งแต่ผมบอกให้มองใหม่นะครับนั่นคือจิตดวงหนึ่งที่หายไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเรียกกลับมาหรอก มันหายไปแล้วเนี่ย นะให้มันหายไป มันแสดงอนิจจังไปแล้วมันแสดงความไม่ใช่ตัวของมันเองไปแล้วนะมันเป็นภาวะเหมือนฟองสบู่ ที่พอแตกแล้วแตกเลยไม่กลับมาเป็นแบบเดิมอีกไม่ต้องเรียกกลับมาก็ได้นะนี่คือ ธงใหม่เลยนะที่ผม อยากจะให้คุณกนกรัตน์เนี่ยได้ตั้งไว้พอตั้งไว้อย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดจิตที่ดีกว่าจิตที่หลุดจากกรงแบบนั้นนะ ดีกว่าจิตที่ไปลอยอยู่ในอวกาศชั่วคราวนั่นคือจิตที่มีสติแล้วก็มีความสามารถที่จะเดินต่อนะเดินบนทางวิปัสสนาเนี่ยเพื่อไปถึงจุดที่มันหลุดพ้นจากกิเลสไปเลยคือไม่ใช่หลุดจากกรงคือกายนี้ชั่วคราวแต่หลุดจากกิเลสถาวรไปเลยนะถามว่ามันเป็นไปอย่างนั้นได้ยังไงเพราะว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นจิตฟุ้งซ่านหรือจิตที่เป็นสมาธิ นะเรายึดว่ามันเป็นจิตของเราหมดเลย มันยึดว่า เนี่ยจิตฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ดีแล้วก็ไม่น่าเอาไม่น่าให้เป็นตัวฉัน นะแต่มีตัวฉันที่รังเกียจมันเรียบร้อยแล้วที่จุดเริ่มต้น ส่วนจิตที่เป็นสมาธินะที่เคยมันหลุดออกจากกายได้เนี่ย นะไปหลุดออกจากประสาทกายได้ รู้สึกเวิ้งว้างรู้สึกดีจังเลย มันไม่ฟุ้งซ่านแบบเก่ามันไม่มีหน้าตาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมันไม่มีตัวเราไม่มีตัวเขามันดีจัง นะก็ยึดว่าอยากเอาแบบนั้นเนี่ยพอยึดว่าอยากเอาแบบนั้นปุ๊บนะมันมีตัวของคุณกนกรัตน์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า จะเป็นจิตฟุ้งซ่านหรือจิตเป็นสมาธิจะเป็นจิตที่เป็นกุศลก็ตามหรือว่าจิตที่เป็นอกุศลขึ้นมาชั่วคราวก็ตามนะ ล้วนแล้วแต่เป็นจิตดวงหนึ่งในจิตอีกหลายๆดวงที่เกิดดับเหมือนฟองสบู่ ไม่ได้แตกต่างกันโดยเนื้อหาไม่ได้มีค่าไปกว่ากัน นะในฐานที่มันล้วนแล้วแต่ต้องดับไปเป็นธรรมดา ถ้าหากว่าเรามองอย่างนี้ตั้งมุมมองไว้อย่างนี้นะเวลาฟุ้งซ่านเราก็เห็นเป็นจิตดวงหนึ่งเนี่ยในขณะนี้เลยถ้าหากว่าจิตมันเบาลงมันก็คือรู้สึกว่า มีธรรมะอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในจิตแล้วจิตมันเบาลง จิตเบาลงนี้มันก็เกิดจากเหตุปัจจัยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็อาจจะกลับมาหนักขึ้นมาใหม่ ด้วยความคิดแบบโลกๆนะไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ เรื่องบุคคลเรื่องเราเขาเรื่องงานเรื่องภาระอะไรต่างๆมันกลับหนักขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยมันเป็นจิตทั้งนั้นเลย จิตแต่ละดวงเนี่ยเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยหนึ่งๆแล้วต้องดับลงหรือคลี่คลายกลายเป็นอื่นเสมอ ไอ้ตรงทิศทางตรงนี้นะเวลาเราเห็นเป็นบล็อกๆนะว่าจิตฟุ้งซ่าน เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้จิตสบายขึ้นมันก็เป็นจิตอีกแบบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องต่างไปตามเหตุปัจจัยนี่ตรงนี้ที่มันจะทำให้เรานะถอนความยึดว่าจิตเป็นเรา กลายเป็นความเห็นอย่างมีสติมีปัญญาแบบพุทธนะครับว่าจิตไม่เที่ยง มีเหตุปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นแล้วพอเหตุปัจจัยหมดไปจิตต้องดับลงเป็นธรรมดาเนี่ยตัวนี้แหละที่มันจะเป็นประโยชน์สูงสุดนะและในที่สุดมันไม่ใช่แค่หลุดจากกายแต่หลุดจากกิเลสหลุดจากอุปาทานเลย นะโอเคนะครับคุณสุดารัตน์นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม